อ่ะจุดตรงนี้ป่ะ
เออจุดทั้งสองอันเนี่ยเอาจุดเลย วันนี้วันพระนะ วันพระใหญ่นะ อ่ะเผื่อมีใครมองเห็นตัวเลขเนาะอ่ะเผื่อมีใครมองเห็นตัวเลขนะคะ อ่ะดับไฟก่อนเด้อ ดับไฟก่อนเผื่อเผื่อมีใครเห็นเนาะ ตอนนี้ก็ตอนค่ำนะคะ เออคืออยากไอเนาะ
เอาไว้ดิ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหวยลาวนะคะ เอ่องวดวันที่ห้านะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยว เอ่อ เราก็ค่อยมารับชมเนาะว่าตัวไหนเนาะเดี๋ยวแอดจะกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ เนาะค่ำมืดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เป็นเรื่องแปลกมากนะคะ มีใครจำได้ไหมเราจุดงวดก่อนน่ะ ได้แปดสองเนาะ งวดนี้ดูท่านผู้ชมเป็นเรื่องแปลกนะ ดูช่วยกันหน่อยเมื่อกี้นี่ลูกลูกชายมาจุดให้ด้วยนะ เหมือนแปดสองแปดไหมคะ แล้วอีกอีกอันนึงไม่เห็นเลขนะ อีกอันนึงไม่เห็นเลขเลย เนาะ ไม่มีตัวเลขเลยนะคะ นี่เพราะว่าตอนนั้นเราเราจะวางใช่ไหมตัวนี้กับตัวนี้เนาะยังดีนะยังยังยังให้ยังให้เห็นตัวเลขอยู่นะ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ในการรับชมเนาะ โอ้ย ตัวตัวนี้ไม่มีเลขนะคะ มีตัวเดียวนะคะ เอาแบบนี้แหละท่านผู้ชม อ่ะ ข่อยกระจักสิว่าจังใดล่ะอ่ะ เหมือนสามสองแปดไหมหรือแปดสองแปดเนาะ อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะอ่ะเผื่อมีใครส่อง เผื่อมีใครส่องเห็นตัวเลขนะอ่ะทั้งหมดทั้งปวงบนดวงวาสนาของตัวเราเนาะ อ่ะวันพระนะคะก็เลย ร้องมาจุดดูให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเลขธูปเก่านะคะงวดก่อนที่เราจุดเนาะเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะเอ่อเราจุดได้แปดสองเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะอ่ะจริงๆแปดสองแล้วมาจุดครั้งนี้ดูช่วยกันหน่อยท่านผู้ชมเอ้ยจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะถ้างั้นก็แปดแปดนะคะ อ่ะ อ่ะเผื่อใครชอบเลขเบิ้ลเหมือนแอดนะคะ อ่ะ รูดเลยนะ